อาจารย์เป็ดพอดแคสต์วันนี้เสนอตอนทำไมผู้สูงอายุถึงส่งเสียงคราง เวลาลุกหรือนั่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมฟังกันได้เลย
สวัสดีครับ คงเคยได้ยินเสียงโอยหรือเสียงครางเบาๆนะครับ เวลาผู้สูงอายุ ขยับตัวลุกนั่งอะไรแบบนี้ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูนะครับว่าเสียงเหล่านี้มันมาจากไหนกันแน่
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ เสียงบ่นอย่างที่เราเข้าใจกันก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นกลไกบางอย่างของร่างกาย
ใช่ค่ะ มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
เราอ้างอิงข้อมูลจากการศึกษาเรื่องเสียงผู้สูงอายุ ชีวกลศาสตร์ และการปรับตัวทางวัฒนธรรมกันนะครับ จะมาลองสำรวจดูว่าปรากฏการณ์นี้มันมีความหมายยังไง ทั้งในเชิงร่างกายและก็วัฒนธรรมด้วย
ค่ะ หลักๆเลยนะคะ เหตุผลแรกๆเนี่ย มันมาจากสรีรวิทยาเราเองนี่แหละค่ะ ที่เปลี่ยนไปตามวัย อย่างแรกเลยที่สำคัญมากก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมันอ่อนแอลง
อ๋อ ครับ
ค่ะ ที่เขาเรียกว่าภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยหรือซาโคพีเนียนะคะพออายุมากขึ้นอย่างสัก 80 ปีเนี่ย มวลกล้ามเนื้ออาจจะหายไปได้ตั้ง 30-50%เลยนะคะ
โอ้โห เยอะมากนะครับนั่น
ใช่ค่ะ ทีนี้พอกล้ามเนื้อน้อยลง การทรงตัว การขยับตัวที่เมื่อก่อนอาจจะง่าย ๆ มันก็ต้องใช้ความพยายามมากขึ้น ต้องออกแรงมากขึ้น
ครับ แล้วความพยายามที่ว่าเนี่ย มันไปเกี่ยวกับการเกิดเสียงครางๆนี่ยังไงครับ
อ๋อ มันเกี่ยวกับกลไกหนึ่งค่ะ เรียกว่ากลไก Valsalva Maneuver
ครับ
คืออธิบายง่ายๆ ก็เหมือนเรากลั้นหายใจ หรือเกร็งหน้าท้อง เพื่อให้มันเกิดแรงดันข้างในช่องท้องอะค่ะ
อืม ครับ
แรงดันตรงนี้มันจะช่วยพยุงกระดูกสันหลัง เหมือนมีเข็มขัดธรรมชาติอยู่ข้างใน ตอนที่เราต้องออกแรงมากๆ เช่น ตอนจะลุกจากเก้าอี้
อ๋อ นึกภาพออกครับ
ค่ะ แล้วพอเราออกแรงเสร็จปุ๊บผ่อนลมหายใจออกมา ตอนนั้นล่ะค่ะที่มักจะมีเสียงเล็ดลอดออกมาด้วย คล้ายๆเสียงครางนี่แหละ แล้วก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจนะคะ เขาทำในผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่น พบว่าการเปล่งเสียงแบบนี้ออกมาเนี่ยช่วยเพิ่มแรงเหยียดสะโพก แล้วก็ทำให้ยืนได้เร็วขึ้นจริง ๆ
โห จริงเหรอครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่เสียงเปล่าๆแต่มีประโยชน์จริง
ใช่ค่ะ มีประโยชน์ทางชีวกลศาสตร์เลย พิสูจน์แล้วไม่ใช่แค่เสียงบ่นแน่นอนค่ะ
ๆ เข้าใจแล้วครับ น่าสนใจมาก แล้ว มีปัจจัยทางกายภาพอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรง
มีค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญก็คือ ระบบหายใจ
ระบบหายใจ
ใช่ค่ะ คือพออายุเริ่มเยอะขึ้นสักหลัง 35 ไปแล้ว การทำงานของปอดจะค่อยๆ ลดลงนะคะ ความจุอากาศก็น้อยลง ผนังทรวงอกอาจจะยืดหยุ่นน้อยลง กระบังลมก็อาจจะอ่อนแรงลงบ้าง ทั้งหมดเนี้ยก็ทำให้การหายใจตอนออกแรงมันลำบากขึ้นนิดนึงค่ะ การจะกะจังหวะหายใจให้เข้ากับการเคลื่อนไหวมันก็ซับซ้อนขึ้น
ครับผม
อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องคือการเปลี่ยนแปลงของกล่องเสียงตามวัยที่เรียกว่า presbylarynx คือเส้นเสียงอาจจะลีบลงหรือแข็งขึ้นยืดหยุ่นน้อยลง ก็อาจจะทำให้เสียงที่ออกมาตอนใช้กลไกวอลซาวาเมื่อกี้ มันดังชัดขึ้น หรือมีลักษณะเฉพาะขึ้นได้ค่ะ
นอกจากกล้ามเนื้อระบบหายใจ เรื่องข้อต่อก็น่าจะเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ได้ยินบ่อย
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องข้อเสื่อม อันนี้เป็นเรื่องที่เจอเยอะมากในผู้สูงวัยนะคะ อายุสัก 55 ปีขึ้นไปนี่กว่า 80%อาจจะมีภาวะข้อเสื่อมแล้วก็ได้ค่ะ
80%เลยครับ
ก็สึก น้ำหล่อเลี้ยงข้อก็น้อยลง มันก็เสียดสีกัน เคลื่อนไหวได้ไม่เต็มที่ อย่างการเหยียดสะโพกอาจจะทำได้น้อยลงไปถึง 20%เลยนะคะ
อืม
แล้วก็บวกกับภาวะที่เรียกว่าการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ inflammaging ที่มักพบในผู้สูงอายุ ก็ยิ่งทำให้ปวดง่าย ตึงง่าย ข้อติด โดยเฉพาะตอนเช้าๆ หรือหลังนั่งนานๆนะคะ
ครับผม แล้วเหมือนจะมีอีกปัจจัยที่ผมเคยอ่านเจอคือเรื่องการรับรู้ตำแหน่งร่างกายหรือ proprioception ลดลง อันนี้เกี่ยวด้วยไหมครับ
เกี่ยวค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก คือความสามารถที่เราจะรู้ว่าแขนขาเราอยู่ตรงไหน โดยที่ไม่ต้องมองนะคะ ในผู้สูงอายุโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ความสามารถนี้จะลดลง มีข้อมูลว่าความผิดพลาดในการรับรู้อาจเพิ่มขึ้นถึง 127%เลยนะคะ
โห มากขนาดนั้นเลย
ค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเวลาจะขยับตัว เลยต้องใช้สมาธิใช้ความพยายามมากขึ้น ซึ่งเสียงครางก็อาจจะมาพร้อมกับความพยายามตรงนี้ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วเหตุผลทางกายภาพนี่มันเยอะแล้วก็เชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามองในมุมวัฒนธรรมบ้างล่ะครับ การส่งเสียงแบบนี้เนี่ย ทั่วโลกเขามองเหมือนกันไหมหรือว่าต่างกันไป
ถ้าเป็นกลไกทางกายภาพพื้นฐานนะคะ อย่างเรื่องวันซาว่าหรือการตอบสนองต่อความเจ็บปวดเนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็นสากล มีงานวิจัยหนึ่งเขาดูเสียงแสดงความเจ็บปวดในตั้ง 131 ภาษาเนี่ยค่ะ พบว่ามันคล้ายกันมากเลย
อ๋อ ครับ
แต่สิ่งที่ต่างกันชัดๆ เลยก็คือทัศนคติแล้วก็การแสดงออกในแต่ละวัฒนธรรมค่ะ
ต่างกันยังไงบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะ
ก็อย่างเช่น ในบางวัฒนธรรมแถบเอเชียตะวันออกหรือยุโรปเหนือ อาจจะเน้นเรื่องความอดทน อดกลั้น แบบว่าไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าเป็นแถบเมดิเตอร์เรเนียน ตะวันออกกลาง หรือละตินอเมริกา เขาก็อาจจะแสดงออกทางอารมณ์ หรือความรู้สึกทางกายได้เปิดเผยกว่า อย่างงานวิจัยญี่ปุ่นที่เราพูดถึงไปตอนต้น ก็สะท้อนว่าสังคมเขาค่อนข้างยอมรับ แล้วก็เห็นประโยชน์ของเสียงพวกนี้ด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นในโลกตะวันตก
อืม
บางทีเสียงแบบนี้ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความอ่อนแอหรือความเสื่อมถอยไปเลยก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ คือเรื่องเดียวกันแต่ตีความต่างกันไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากเรื่องช่วยพยุงร่างกาย เรื่องวัฒนธรรมในทางจิตวิทยาหรือสังคม เสียงพวกนี้มีหน้าที่อื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ คือเสียงครางแบบนี้มันไม่ใช่คำพูดใช่ไหมคะ
ครับ
เชื่อกันว่ามันเชื่อมโยงกับส่วนของสมองที่เรียกว่าวงจรลิมบิก limbic circuit ซึ่งเกี่ยวกับอารมณ์ การตอบสนองที่ไม่ได้ผ่านการคิดเยอะๆ มันเลยทำให้รู้สึกเหมือนเสียงมันหลุดออกมาเองไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อครับ
แล้วมันก็อาจจะทำหน้าที่สื่อสารทางสังคมแบบไม่ได้ตั้งใจด้วย เช่นบอกคนรอบข้างไกลๆว่าเรากำลังพยายามอยู่นะ หรืออาจจะต้องการความช่วยเหลือเบาๆ หรือบางทีก็อาจจะเป็นแค่การช่วยระบายความเครียดทางร่างกายตอนนั้น
แล้วมันกลายเป็นความเคยชินได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อาจจะเริ่มจากไม่ตั้งใจนี่แหละ แต่ทำบ่อยๆ ก็กลายเป็นพฤติกรรมเคยชินไป โดยเฉพาะในคนที่อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว หรือต้องการการตอบสนองจากคนอื่นนะคะ
แล้วเรื่องเพศเหรอครับ มีความแตกต่างไหมครับ ผู้หญิงผู้ชายใครส่งเสียงแบบนี้มากกว่ากัน
พออายุมากขึ้นมากๆ เช่นสัก 75 ปีขึ้นไป ความแตกต่างเรื่องนี้ระหว่างเพศมักจะน้อยลงค่ะ
สรุปแล้วเสียงอ้อยหรือเสียงครางต่างๆ ที่เราได้ยินจากผู้สูงอายุบ่อยๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การบ่นหรือแสดงความเจ็บปวดเสมอไป
ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นการปรับตัวทางชีวภาพที่ค่อนข้างซับซ้อน เพื่อรับมือกับร่างกายที่เปลี่ยนไป ทั้งกล้ามเนื้อที่อาจจะอ่อนแรงลง ระบบหายใจ ข้อต่อต่าง
ถูกต้องเลยค่ะ
ๆ และที่สำคัญคือมันอาจจะมีประโยชน์ช่วยในการเคลื่อนไหวได้จริง ๆ ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ มันเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าปัจจัยทางชีววิทยาสากล กับการตีความการแสดงออกทางวัฒนธรรม มันทำงานร่วมกันยังไง มันสะท้อนว่าการสูงวัยเนี่ยเป็นกระบวนการที่ร่างกายและจิตใจต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ
ด้วยซ้ำสังคมเราจะมองเรื่องนี้เปลี่ยนไปได้ไหม จะสนับสนุนให้ผู้สูงอายุแสดงออกตามธรรมชาติตรงนี้ได้ยังไง แทนที่จะมองว่าเป็นแค่สัญญาณความเสื่อม หรือพยายามไปบอกให้เขาเงียบๆเสียงลง อันนี้น่าคิดนะครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคน ได้รับสาระกันไปแล้ว สามารถกลับมารับชม อาจารย์เป็ด podcast ตอนใหม่ได้เลยครับ